มีหนุ่มรายหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ร้องสายไหมต้องรอดค่ะหลังจากไปเจอกับปัญหาผู้รับเหมาขุดท่อร้อยสายไฟสุดชุ่ยซ้ำซากเปิดฝาบ่อไม่สนิทกระทำทำให้เกิดอันตรายแบบนี้ค่ะ
Oh, fuck!
It's okay.
โอ้โห
เสียงร้องเมื่อสักครู่นี้คือโดนเหยียบนะคะ
ครับ
รถทับขาคุณผู้ชม
เนี่ย มันแค่เสี้ยววินาทีคือรถด้านซ้ายเขาก็ไม่ได้ขับเร็วนะแต่มันสุดวิสัยจริงๆอ่ะสำหรับรถที่เขาทับนะ
ค่ะ
แต่สำหรับพื้นถนนเนี่ยมันไม่ใช่มันชุ่ย
อืมคือ เนี่ยค่ะก็กลายเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงนะคะแล้วก็ต้องนำมาเสนอกันที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถยนต์คันหนึ่งบันทึกเหตุการณ์ที่ชายรายหนึ่งค่ะขี่รถจักรยานยนต์สะดุดแผ่นเหล็กกลางถนนก่อนที่ทั้งรถแล้วก็คนเนี่ยจะล้มไถลไปข้างหน้าแล้วก็ถูกรถยนต์คันดังกล่าวที่ขับเลนซ้ายทับซ้ำ ผู้ขี่จักรยานยนต์ที่บาดเจ็บในคลิปคือนายธนกฤต ทิศพัฒน์อายุ ยี่สิบห้า ปี หลังจากเกิดเหตุก็ได้เข้าร้องเรียนกับนายเอกภพเหลืองประเสริฐที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดพร้อมกับเปิดบาดแผลให้ผู้สื่อข่าวดูด้วยเนี่ยวันที่แถลงข่าวคุณผู้ชมหน้ายังเป็นแผลอยู่เลยนะคะ
อืม
นายธนกฤตเผยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ สิบเก้า มิถุนายนประมาณเที่ยงคืน สิบ นาทีตอนนั้นกำลังขี่รถจักรยานยนต์จากที่ทำงานย่านเขตสัมพันธวงศ์เพื่อกลับบ้านย่านพระโขนงโดยใช้เส้นทางถนนพระรามสี่ขาออกแต่ทีนี้พอขี่มาถึงแยกเกษมราษฎร์เกิดเสียหลักไปสะดุดกับแผ่นเหล็กปิดผิวถนนที่กำลังซ่อมแซมอยู่
อืม
ซึ่งเปิดขึ้นมาเล็กน้อยทำให้ตนเองนั้นกระเด็นอยู่ริมถนนให้คุณผู้ชมดูภาพนะคะคือเขาบอกว่าถนนเนี่ย คือมันเสียหายเล็กน้อยอะแต่ภาพมันไม่น่าจะเล็กน้อย
คือพื้นถนนเนี่ยมันก็แตกมันก็พังยับอยู่แล้วไอ้แผ่นเหล็กที่คุณขุดลงไปใต้ถนนเพื่อจะเอาสายไฟลงไปใต้ดินถูกไหมแต่คุณเอาแผ่นเหล็กมาปิดแล้วปิดไม่สนิทให้มันเผยอมาแบบนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แม้แต่รถยนต์อย่าให้พูดเลยรถเนี่ยก็ยางแตกได้
คือมันเสี่ยงที่จะยางแตกได้นะคะแล้วนี่ก็เป็นหลักฐานชัดเจนนะคะว่าพอคุณทำแบบนี้เนี่ยมันมีผู้เสียหายเกิดขึ้นจริงๆนั่นน่ะสิแล้วเจ้าตัวเนี่ยก็ยังบอกว่าตอนนี้ถามว่ามีอาการบาดเจ็บอะไรไหมก็ยังคงมีอาการปวดขาอยู่เป็นระยะหลังจากเกิดเหตุก็ได้มีการไปลงบันทึกประจำวันที่สน.ทองหล่อนะคะแล้วก็แจ้งเรื่องไปทางแอปพลิเคชัน
คุณภาพชีวิตนะคุณเฟรนช์ฟราย
ไลน์ Traffic Fondue ของกทมซึ่งหลังจากเกิดเหตุยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยหรือว่าแม้กระทั่งจะไปพูดคุยกับผู้รับเหมาแต่อย่างใดซึ่งตนเนี่ยอยากจะให้ออกมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นเพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องขึ้นมาเรื่องตนก็ขาดรายได้จากการทำงานประกอบกับรถจักรยานยนต์ก็ได้รับความเสียหายไปด้วยนะคะไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
คือวันนั้นไม่เห็นจริงๆอะพี่เพราะนอกจากท่อแล้วมันมีหลุมหลุมตรงก่อนตรงตรงหน้าท่อพอดี น่าจะที่ลงไปน่าจะเป็นหลุมเพราะรถผมมันยางเสียพออะไรหมดเลย ก็พอล้มเสร็จก็ไม่ได้สติเลยพี่ ก็มาได้สติทีตอนอยู่บนรถรถกู้ภัย
เหตุการณ์นี้ต้องเร่งแก้ไขนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าพื้นที่ที่เกิดเหตุถือว่าเป็นใจกลางเมืองนะ
ค่ะ
เป็นพื้นที่ไข่แดงของกรุงเทพมหานครมหานครที่ดังไปทั่วโลกปล่อยให้มีสภาพถนนพังยับเยินเอาแผ่นเหล็กมาปิดชุ่ยๆแบบนี้เนี่ยมันน่าอายเกินไป นายเอกภพเปิดเผยว่าตอนนี้ได้ประสานตำรวจสน.คลองตันให้ช่วยดำเนินคดีกับผู้รับเหมาด้วยข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและจากข้อมูลที่ได้รับจากชาวบ้านเนี่ยหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าจุดตรงนี้เนี่ยมีคนเกิดอุบัติเหตุซ้ำซากมาแล้วหลายครั้งนะครับ
ค่ะ อยากจะให้เข้าไปตรวจสอบด้วยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะจุดนี้นะ จุดอื่นๆในกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ